เก็บของให้ลูกค้าแล้วนะคะ ใครหาน็อตชุดสีน็อตแข้งนะคะ นี่ไล่สีเงินเงินแบบนี้สามารถมาหน้าร้านได้นะเดี๋ยวเติมค่ะให้ ตอนนี้ขายดีมากนะคะ แกะลงแกะล้อก็คือมีนะนะคะ นี่ลูกค้าเรียบร้อยแล้วมา เดี๋ยวหาของแถมให้ลูกค้า
อ่ะ อ่ะอันนี้แบ่งกันคนละอันไม่ให้เลือก
ไม่ให้เลือกเหรอ
เออไม่ให้เลือก
อย่างนี้เหรอ
ใช่ให้สุ่มให้สุ่มเลยให้ดึงอ่ะใครดึงก่อนได้ก่อนสองคนนะครับ
ขอดึงก่อน
เย้ เฮ้ยพอดีเลย125 เจอ 125แดกไหมอ่ะ
อ่ะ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  อันนี้ไปอันนึงเอาไปเมื่อกี้ใครยังไม่ได้
เจอ 125แดกไหม
อ่ะ อ่ะเนี่ยเสื้อลายเนี่ยอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้มายุ่งกับกู
เยี่ยมพี่ได้อะไรอ่ะ เฮ้ยพี่อันนี้ไปพี่เข้าอันนี้ ไม่ผม
ก็ได้เจอ125แดกไหมอ่ะ
110 ส่วนโลก 110แดกไหม
นี่ครับ
ค่ะ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับไปสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาใหม่ครับพี่
ได้ครับ
เดี๋ยวมาใหม่ไม่ไกล
เฮ้ยบอกกู
โน่นถ้าจะไปหา
อุ้ยแล้วก็มียางด้วย
ไปถามดูนั่นช่างโจ้ได้นะ ไปถามดูเสื้อฝาน่ะลองไปถามช่างโจ้ช่างโจ้อยู่ ประจำการอยู่วันนี้
เดี๋ยวอันนี้พี่
เฮ้ยนิ้วมึงบาดโอ้โห เดี๋ยวทิ้งไว้นี่นะก๊อต
นี่ของใครทิ้งอะไรทิ้งไม่
ไป
อันนี้ของพี่เขาค่ะ
ได้
ไป
ไอ้เกียมเหรอ
กูแม่นจริงๆเลยเจอ125แดก
<laughs> ไปไปแล้วครับวัยรุ่น